สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลนะครับหรือชาวราศีตุลประจำปี 2560 นะครับประจำเดือนมกราคมครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีตุลทุก ท่านครับขอให้ท่านประสบแต่ความ โชคดีนะครับในวันปีใหม่แล้วก็ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญในชีวิตนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ในศักราชปีใหม่ 2560 นะครับในเวลาสากลนี้ตนุลัคนาของท่านนะครับคือดาวพระศุกร์ได้โคจรไปสถิตที่ราศีกุมนะครับภพปุตตะแห่งลัคนานะครับ ภพแห่งความพึงพอใจและการลงทุนนะครับทำให้ ท่านนั้นนะครับในช่วงนี้ มักจะมีไอเดียในเรื่องของความคิดนะครับในเรื่องของการทำงานที่คิดต่อยอดในเรื่องของการหารายได้นะครับหรือแสวงหารายได้ใหม่ๆนะครับอยู่เสมอนะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้ แล้วก็ทำอะไรใหม่ๆในต่างถิ่นต่างแดนได้นะครับอาจจะลงทุน ร่วมหุ้นกับ คนในครอบครัวนะครับหรือว่าเป็นหุ้นส่วนนะครับ ก็จะ ถือว่าลงทุนได้ในช่วงมกราคมนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการทำกิจกรรม กิจการใดนะครับก็ใหม่ๆก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับทำงานอะไรใหม่ๆเกิด ขึ้นได้ในช่วงระยะนี้และมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะครับได้ดีนะครับในช่วงนี้นะครับ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของ ปัญหานะครับที่อาจจะไม่ลงรอยกันภายหลังหรือว่า อาจจะคิดต่างการเห็นแตกต่างได้จาก คนในครอบครัวหรือการทำธุรกิจด้วยกันนะครับอาจ จะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันไม่แล้วก็มีอุปสรรคเข้ามาได้นะครับเพราะว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับจะมีดาวอังคารนะครับกับดาว เสาร์นะครับแล้วก็ดาวศุกร์ทำมุมกันนะครับเบียนกันอยู่นะครับเป็นจตุโกณกันนะครับทำให้ ราศีตุลนะครับในช่วงมกราคมนี้มีการติดขัดภายหลังเกิดขึ้นได้ครับ ต่อไปเกณฑ์การงานของชาวราศีตุลนะครับการงานของชาวราศีตุลในช่วงนี้ ต้องระมัดระวังในเรื่องความเสียหายจากการงานของท่านนะครับอาจเกิดการติดขัดหรือไม่เป็นไปตามที่คิดหรือว่า ไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับอาจเกิดผลเสียหรือผลผิดพลาดได้สูงนะครับและอาจจะ เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนนะครับอาจจะมีปัญหาเข้ามาได้หรืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับย้าย การงานการทำงานนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าโยกย้ายการทำงานได้สูงโดยเฉพาะเรื่องของการส่งออกนะครับของชาวราศีตุลจะมีปัญหามากที่สุดครับในช่วงระยะของเดือนมกราคมนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลนะครับความรักของท่าน คือดาวอังคารนะครับได้โคจรไปสถิตในภพราศีกุมภพปุตตะนะครับทำให้อาจจะมีความคิดหรือการเอาอกเอาใจกันได้ดีนะครับมี คนคอยสนับสนุนนะครับหรือว่าเอาอกเอาใจดีนะครับในช่วงนี้ได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลกันดีนะครับเอื้อเฟื้อแก่กันดีทำให้คุณมีเสน่ห์ต่อคนที่อ่อนวัยกว่าในช่วงระยะนี้นะครับอาจจะมี คนที่มีอายุน้อยกว่ามาติดพันได้สูงนะครับไงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคู่ซ้อนไว้ด้วยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมี เกณฑ์ที่อาจจะมีเสน่ห์ นะครับเข้ามาดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่มีคู่แล้วนะครับก็จะทำให้สนิทสนมกับคู่ครองคนรักของคุณได้มากขึ้นนะครับหรือไปเที่ยวในต่างถิ่นต่างแดนได้นะครับในช่วง ต้นปีนี้นะครับอาจ จะไปในรูปแบบของ ต่างๆในวันหยุดได้นะครับแต่ก็อาจจะมีในเรื่องของความพลิกผันในเรื่องของคู่ซ้อนเข้ามาอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของความเสียหายในเรื่องของคู่ให้มากๆนะครับ ในเรื่องของภาวะอารมณ์และว่า ความคิดเห็นขัดแย้งนะครับอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้นะครับ เกณฑ์ดาวนะครับมันเบียนกันอยู่อย่างนี้นะครับก็ บางคนอาจจะถามว่าถ้าไม่มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นกับ ท่านก็ได้นะครับแต่ว่า ในลักษณะของ ตนุรักษ์ของท่านกับดาว ปัตตนิของท่านนะครับก็คือดาวตัวคุณเองแล้วก็ดาวคู่ครองไปกุมกันอยู่ นะครับแล้วก็ถูกกระแส ดาวบาปเคราะห์ใหญ่นะครับเบียนอยู่ทำให้เกิดผลที่ไม่ดีกับ ท่านนะครับของชาวราศีตุลดังนั้นตามจริงทุกราศีนะครับแต่ว่า ก็จะโดนเป็นเรื่องๆของแต่ละราศีไปนะครับอันนี้มันมีเกณฑ์เราก็ต้องเตือนนะครับยังไงก็ต้อง รับไว้เป็นพิจารณาแล้วก็หรือว่าตรวจสอบหรือระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยนะครับยังไงก็ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ